ของไทยเองเนี่ย เศรษฐกิจไทยเดือนมิถุนายนเนี่ย ชะลอตัวนะ นะครับชะลอตัวนี่คือจากแบงก์ชาติที่มีเพิ่มขึ้นก็คือมาเมษาเดือนเดียว พฤษภามิถุนาชะลอตัว นะครับ แต่ว่ามีตัวเลขเดียวที่ ดูดีขึ้นเนี่ยเดี๋ยวผมแชร์ของแบงก์ชาติแล้วกัน นี่ของแบงก์ชาติ ก็คือชะลอตัวหมดยกเว้นตัวเดียว นะครับสีเหลืองเนี่ย Private Investment Index ก็คือการลงทุนภาคเอกชน นะกำลังจะบอกว่า เดิมคือว่าก็คือมันขึ้นมาสองสองเดือนนะไอ้ตัวอื่นเนี่ยมันมันไซด์เวย์ดาวมันลง แต่ว่ามันมีการลงทุนโดยเฉพาะการลงทุนในส่วนของ ที่เกี่ยวข้องกับเครื่องมือเครื่องจักร นับโดดเด่นที่สุดคือลงทุนจริงเนี่ย แล้วเดือนมิถุนายนล่าสุดก็คือตัวเลขการขอ บี โอ ไอ เนี่ยสูงสุด ในรอบกี่เดือนผมจำตัวเลขไม่ได้แต่ว่าก็ก็เยอะมันโดดเลยเดือนมิถุนาเนี่ย นะครับแสดงว่าในภาคการลงทุนของไทยเนี่ยมันเริ่มเริ่มมาแล้ว นะครับ แต่ถ้าดู แยกโดยรวมเนี่ยเอาอันนี้ก่อนการบริโภคในประเทศด้านซ้ายมือนะครับ Private Consumption Index นะครับเข้าใจได้มิถุนายนปีต่อปีบวกนิดหน่อยเดือนต่อเดือนลบนิดหน่อยผมก็จะบอกว่า อยากให้ดูไม่ดูมีเดือนมิถุนาอยากให้ดูตัวเลขที่จะประกาศของไตรมาสที่สอง นะครับผมเลยมองว่า ช่วงนี้จนถึงวันประกาศตัวเลข จี ดี พี ไตรมาสที่สองเนี่ยหุ้นจะออกข้าง ข้อสรุปเลยนะ
อ๋อ คือรอ
ออกข้าง
รอไปก่อน อืม
รอไปก่อนเข้ามาเข้ามาเข้ามาแต่ไม่ได้ขึ้นเยอะ นะครับเพราะว่าอะไรมันยังไม่ค่อยดี โดน take profit แล้วก็ออก sideway เดี๋ยวจะมีคำอธิบายต่อ เพราะว่า จี ดี พี ไตรมาสที่สองเนี่ยองค์ประกอบคือ พี ซี พี ซี ไอ ภาคการบริโภคเนี่ยไตรมาสสองโตนะครับ ไตรมาสสองปีนี้กับไตรมาสสองปีที่แล้วโต ศูนย์จุดหก นะครับ นะครับแต่ว่า คิว สอง เทียบ คิว หนึ่ง ลบไป ศูนย์จุดหนึ่ง แต่เวลาเขาประกาศก็ประกาศ คิว สอง เทียบกับ คิว หนึ่ง เอ้ย คิว สอง ปีนี้เทียบกับ คิว สอง ปีที่แล้ว นะครับ Private Investment Index ลงทุนภาคเอกชน นะครับไอเดือนมิถุนาโต สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเยอะอยู่แล้วแล้วก็ เดือนเดือนโต ศูนย์จุดเจ็ด เนี่ยเห็นไหมโตเยอะนะครับ เมษาพฤษภาก็โต สิบเปอร์เซ็นต์ มิถุนาโต สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเศรษฐกิจไม่ดีลงแต่ลงทุนนะครับแต่มีคนลงทุนนะ นะครับแล้วถ้าดู คิว สอง เนี่ยที่จะประกาศเนี่ย ปีปีโต สิบสองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ โต สิบสองจุด แปดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งตัวหลักไหลหลักก็คือเครื่องมือเครื่องจักร นะครับเครื่องมือเครื่องจักร นะครับรถยนต์เริ่มมานะครับ สีม่วงเนี่ย นะเริ่มทรงๆอ่ะไม่ใช่เริ่มมาคือเดิมกระโดดขึ้นมาแล้วเริ่มมาเริ่มทรงๆนะสามเดือนที่ผ่านมาคือ คิว สอง เนี่ย ดีทุกเดือนนะครับ คิว หนึ่ง ถ้าถ้าถ้าดูข้างล่าง คิว หนึ่ง อยู่แปดสิบ index อยู่ร้อยหนึ่งคืออยู่ที่แปดสิบ นะแต่ว่า คิว สอง เนี่ยอยู่เก้าสิบตลอดเลย แบงก์ชาติก็ทำดีนะครับก็คือว่าทำเป็น index เพื่ออธิบายง่าย นะครับแสดงว่า คิว สอง เนี่ย นะครับ ตัวเลขรวมของภาคการลงทุนดี รถยนต์ทั้ง Q ดี นะครับนี่คือตัวที่สอง ตัวที่สามคือภาคการผลิตที่มันยัง drop อยู่ นะครับเมื่อกี้อธิบายไปไงลงทุนแต่ยังไม่ผลิตเพราะว่าอะไรเพราะกลัวยังไม่กล้าผลิตยังตกลงดีลกันไม่ได้ นะครับ ยังตกลงดีลกันไม่ได้ นะก็คิดว่าเดือนกรกฎาคมสิงหาเนี่ยน่าจะดี นะครับแต่ว่ามิถุนายนเนี่ยโอเคเข้าใจได้ว่ามันติดลบเดือนต่อเดือนแต่ว่าปีต่อปีบวก ศูนย์จุดหก แต่ถ้าดู ถ้าดู นะครับ คิว สอง เนี่ย นะปีต่อปีบวก หนึ่งจุดหก เอ้ย หนึ่งจุดห้า นะถ้าเดือน อ่า Q ต่อ Q บวก สองจุดเก้า คือ คิว สอง เทียบ คิว หนึ่ง เนี่ยบวกเยอะนะครับ นะโดยเฉพาะที่บวกก็คือปิโตรเลียม นะ auto เคยขึ้นมาแล้วลง นะครับมีสองกลุ่มที่เห็นผมเห็นดูดูการที่มันมี rebound คือปิโตรเลียมกับ auto ซึ่งปิโตรเลียมเนี่ยมันจะสอดคล้องกับ ต่างประเทศคือ commodity นะครับ แล้วก็ถ้าดูตัวเลข พี เอ็ม ไอ ด้านขวามือของเดือนกรกฎาคมล่าสุดซึ่งประกาศเมื่อวันที่หนึ่งคือเมื่อวันศุกร์ นะครับ ตัวเลขนี้ขึ้นต่อเนื่องนะครับเดือนที่แล้ว ห้าสิบเอ็ดจุดเจ็ด เดือนนี้เดือนกรกฎาคมเป็น ห้าสิบเอ็ดจุดเก้า แล้วถ้าอีกดูนะครับ เขาเขียนว่าภาคการเติบโตในระดับที่เร็วขึ้นในเดือนกรกฎาคม ภาคการผลิตเพิ่มขึ้นระดับที่เร็วที่สุดในรอบในช่วงเวลาเกือบหนึ่งปี หมายความว่าเดือนกรกฎาคมเนี่ยเพิ่มขึ้นเร็วที่สุด ในช่วงเวลาเกือบหนึ่งปี คำสั่งซื้อใหม่เติบโตระดับที่สูงขึ้น นะครับระดับจำนวนพนักงานโดยเฉลี่ยเพิ่มขึ้นหลังจากที่คงที่ก็คือดีทั้งหมด ภาคการผลิตเดือนกรกฎาคม ดีขึ้น แล้วผมบอกว่าสิงหามันก็จะดีต่อเพราะว่าอะไรจบดิว จบดิว นะครับ ส่วนเรื่องส่งออกอะไรอาเซียนเริ่มดีทั้งแผงนะครับอันนี้คือตัวอาเซียนเริ่มดีทั้งแผง นะครับ มีอันเดียวที่นักท่องเที่ยว นะครับนักท่องเที่ยวเนี่ยเดือนมิถุนายนเนี่ย drop ทั้งจำนวนคน drop ทั้งเรื่องของรายรับ นะครับแต่ถ้าดู คิว สอง เนี่ย จำนวนคน อาจจะลดลง แต่รายรับเพิ่มขึ้น สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ผมบอกว่ามิถุนาลงก็จริงแต่ คิว สอง มันทั้ง Q เนี่ยทั้งทั้งไตรมาสเนี่ยมันเพิ่ม ผมก็เลยมองดูว่าไตรมาสที่สองเนี่ยเฮ้ยมันน่าจะ น่าจะประกาศแล้วน่าจะดี นี่คืออันที่หนึ่งทำไมโฟถึงเข้านะครับนอกจากในเรื่องของโยกย้ายเข้ามานะครับ ก็คือเรื่องนี้ ข้ามไปเลย หน้านี้ คือแบงก์ชาติเขามีการประมาณการตัวเลข จี ดี พี นะครับเขาใส่ไอตัว reciprocal tariff เนี่ยเขามองใส่ไว้ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เราออกมาที่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์
ใกล้เคียง
ใช่ไหม งั้นแสดงว่ารูปนี้ใช้ได้ใช้การได้ของธนาคารแห่งประเทศไทย เขาคาดว่า สองจุดสามเปอร์เซ็นต์ สองจุดสามเปอร์เซ็นต์
อืม
นะครับ งั้น สองจุดสามเปอร์เซ็นต์ ผมก็มาดูตีความว่าเฮ้ย เอาตามนี้เลย ครึ่งแรกของปีหกแปดคือ สองจุดเก้า นะครับ ไตรมาสที่หนึ่ง โตสาม โตสามจำได้ทีหนึ่งโต สามจุดหนึ่ง มั้ง นะครับ โต สามจุดหนึ่ง แสดงว่าไตรมาสที่สองจะโต สองจุดเจ็ด เนี่ยแสดงว่าวันที่สิบแปดที่มีการประกาศ จี ดี พี ไทยเนี่ยมันจะเซอร์ไพรส์
อืมครับ
นะครับ อยากจะเซอร์ไพรส์แต่ครึ่งปีหลังที่ผมบอกอธิบายกับ อีกเนี่ยคือว่าครึ่งปีหลังมอง หนึ่งจุดหก โอเคเข้าใจได้ใครก็ไม่ใครก็รู้ว่าครึ่งปีหลังเราจะเราจะไม่ดี แต่ว่ามันเริ่มมันตรงนี้เห็นฝั่งว่า หนึ่งจุดหก แล้วปีหน้ามันก็ยังมันก็ยังโตขึ้นอ่ะ คือหมายความว่าถ้าดูถ้าอีกดูถ้าดูด้านซ้ายดูด้านบนซ้ายซ้ายบนนะ ผม ผมนี่คือนี่คือเซลล์เรื่องของ จี ดี พี เลยนะ นะครับ จี ดี พี growth จากการเติบโตเนี่ย นะเขามองว่าต้นปีหกเก้าถ้าดูกราฟนะฮะ ไตรมาสที่หนึ่งจะต่ำสุดครับแล้วไตรมาสสองจะขึ้นครับ ถ้าดูรูปนี้นะครับในการประมาณการของเขา นะ แบงก์ชาติตียังไงผมผมตีอย่างนั้นเลยนะครับคือหุ้นคือดัชนีชี้นำเศรษฐกิจแสดงว่า มองไปข้างหน้าก็คือว่า คิว สี่ เนี่ยเศรษฐกิจจะ bottom หรือยังเก่งคือไตรมาส หนึ่งของปีหน้า เศรษฐกิจจะ bottom นี่คือเหตุผลทำให้บาง sector เอ่ยชื่อเลยแบงค์ทำไมแบงค์ขึ้นได้ดีที่ผมแนะนำไป เพราะแบงค์คือ มันเห็นข้างหน้าหกเดือนข้างหน้าเนี่ยมันจะต่ำสุด แบงค์มันเลยขึ้นดีแบงค์ไม่ได้ขึ้นได้ดีแบงค์จะเริ่มต้นสตาร์ทไม่ใช่ตอนที่เขตดี แบงค์จะขึ้นดีได้ดีตอนที่เศรษฐกิจข้างหน้ากำลังจะต่ำสุด นะครับ นั้นแสดงว่ามันก็จะไปได้ แบบนี้ นะครับแล้วก็อีกเหตุผลหนึ่ง ก็คือที่บอกว่าหุ้นไทยถูก นะคือของแย่สุด ถูกสุดนั่นคือเริ่มนับหนึ่งครับในมุมของ Momentum Investor นะครับของอเมริกาเองดีสุดตอนนี้กำลังจะดีน้อยลงแพงสุด นะผมบอกว่านี่ซ้ายมือคืออเมริกา ยุโรปก็ไม่ถูกนะก็คือบวกหนึ่ง เอส ดี นะครับของไทยนี่ นี่คือวันศุกร์นะฮะ อยู่ใต้เขียวข้างล่างคือต่ำสุดแดงคือสูงสุดสีเหลืองคือบวกหนึ่งลบหนึ่ง เอส ดี นะครับแสดงว่า TIP Market เนี่ย ถูกทุกคนนะครับ เวียดนามเองไม่ได้ถูกมากมีทิปอ่ะ นะไทยอินโดนีเซียถ้าดูรูปกราฟนี้คือไทยอินโดนีเซียนี้ ถูกนะฮะ บน พี อี งั้นแสดงว่าถ้าผมเป็นเป็น มองในเรื่องของบอกว่ากำลังหาหุ้นที่เป็น deep value โฟมก็เลยเข้ามาที่ TIP Market ไม่ใช่ไทยอย่างเดียวนะครับมันมาทั้งไทยอินโดนีเซียฟิลิปปินส์แต่วันนี้เวียดนามจะขึ้นเยอะหน่อยเพราะมันลงมาเยอะ นะครับแต่ถ้าเวียดนามถ้าดูก็คือว่าบวกหนึ่ง เอส ดี แต่มันคงมาทั้งแผงอะเพราะคนอื่นเขาแพงกว่า นะครับแล้วที่สำคัญกว่านั้นก็คือว่าตรงนี้ ทำไมผมบอกว่าหุ้นจะ sideway ตอนนี้ นะครับก็คือว่าตอนนี้คือเนี่ย earning yield gap ที่ผมบอกไปในช่วงต้นเลย นะครับทำไมถึง หุ้นไทยตอนหนึ่งศูนย์ห้าสามถึงขึ้นแรง นะครับเพราะตอนนั้นคือ earning yield gap อยู่ หกเปอร์เซ็นต์ นะครับผมพูดในรายการอีกนั่นแหละเมื่อเมื่อเดือนที่แล้ว นะครับเพราะว่าตอนตอนโควิด หกต้นต้น ตอน subprime ก็เกือบเจ็ด นั้นคิดว่ารอบนี้ก็คงไม่ได้แย่ขนาดนั้นก็หกต้นต้นก็ rebound ซึ่งตอนนี้ rebound ลงมาแล้ว ถามว่าทำไมถึงตอนที่ขึ้นตอนที่ขึ้นไปเมื่อเมื่อวันศุกร์นะฮะหนึ่งสอง ห้าห้า นะครับมันตรงกับบวกหนึ่ง เอส ดี คือเดิมคือเกินสองเกินสอง เอส ดี เดิมคือเกินสอง เอส ดี
ครับ
ใช่ไหม อ่ามันถูกมากเลยแต่ตอนนี้คือเริ่มหนึ่ง เอส ดี ซึ่งมันอยู่ที่ สี่เปอร์เซ็นต์ ผมก็เลยบอกว่า สี่เปอร์เซ็นต์ ตรงเนี้ย ช่วงเนี้ย ไป ทะลุยากต้องไปดูหลังวันที่สิบแปดว่าดีจริงป่ะ
อืม
ทะลุยาก นะ ถามว่าทำไมทะลุยากหนึ่งสองห้าหกก็คือหนึ่งสองห้าห้า เพราะอะไร สี่เปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวจะเปรียบเทียบไปดู จำสี่ไปนะ สี่เปอร์เซ็นต์ หมายความว่าถ้าโฟจะเข้าตอนนี้ มันห่างกันห้า นะครับ ในภาพของตัวของเฟดอยู่ที่ สี่จุดสองห้า กันแล้วกัน นะห้าเทียบกับ
อืม ครับ
สี่จุดสี่จุดสองห้า เฮ้ยมันก็ยังน่าสนใจมามาที่ไทยนะ คือถ้าเอาตราสารหนี้เทียบกับตราสารหนี้หมายความว่าเทียบกับ earning yield gap เนี่ยก็มีคนคิดแบบนี้ผมซึ่งผมคิดอย่างนั้น หมายความว่ารอบแรกเนี่ยคิดแบบรอบแรกก่อน คือเอาตราสารหนี้พันธบัตรรัฐบาลของอเมริกา สี่จุดสองห้า ถึง สี่จุดห้า อ่ามาเทียบกันก็คือว่าของเราแค่สี่เนี่ยมันก็คือหนึ่งสองหกมันก็ยังไปไม่ได้ติดตรงนี้เดี๋ยวสักพักหนึ่งคนจะเอา เอาตัว มาเทียบกันเนี่ย earning yield ก็คืออาจจะเอา earning yield มาเทียบกันเหมือนกันเนี่ย ผมคิดว่ายังไปได้ นะครับซึ่งบวก ศูนย์จุดห้า เอส ดี เนี่ยคือ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ นะครับซึ่งผมมองว่าซึ่งมันก็เริ่มเห็นบทวิเคราะห์
อืม
หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ หนึ่งพันสี่ร้อย มาแล้วเริ่มเห็นกันแล้ว นะเพราะใช้ logic ของ earning yield gap นะครับที่ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ มันก็เป็นไปได้ แต่ว่ารอบนี้ หมายความว่าช่วงนี้ผมก็มองว่า index น่าจะเทรดที่ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบหก นะครับน่าจะผ่านยากหน่อย นะครับแล้วก็ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เผื่อมันมีเหตุการณ์อะไรที่ ดู แย่หน่อย นะครับอันนั้นก็เป็นภาพรวมว่าทำไมถามว่าทำไม ทำไมโฟถึงเข้ามาในตลาดหุ้นไทยต่างชาติ นะครับหนึ่งก็คือ ถ้าผมสรุปก็คือว่า มันจะโยกย้ายจาก develop market มาสู่ emerging market จากการประมาณการตัวเลข จี ดี พี สองก็คือว่ามันจะเปลี่ยนจากภาคบริการมาสู่ภาคการผลิต นะครับสามก็คือ อเมริกาอาจจะต้องเห็นภาพของการ drop ลงของเศรษฐกิจ นะครับไทยอาจจะเริ่มมีการฟื้นตัวแล้วก็สุดท้ายก็ตกที่ valuation ก็คือหุ้นไทย นะครับถ้าเทียบกันระหว่าง พันธบัตรอเมริกากับ yield ของหุ้นหุ้นของไทยเนี่ยมันยังถือว่ามี upside อยู่ นะครับ flow ก็เลยเข้ามาในช่วงของ สองสาม อาทิตย์ที่ผ่านมาครับอันนั้นก็เป็นข้อสรุปทั้งหมดครับ
แต่ว่าหลายๆตัวอย่างเช่นอ่ะฝั่งของปิโต นะครับมันก็ดูเหมือนกระตุกกระตุกขึ้นมาแล้วก็ไล่ราคาขึ้นมาประมาณหนึ่งแต่โอเคในช่วงวันสองวันนี้อาจจะอาจจะมีจังหวะของการย่อลงมาบ้าง อันนี้รันเวย์มันยาวแบบรอบใหญ่เลยไหมครับพี่ต้นหรือว่ามันก็แค่ ระยะสั้นระยะกลาง
คือ คือถ้ามอง วิเคราะห์แบบภาคการเมื่อสักครู่เนี่ย เอ่อก็คือมีการโยกย้ายจาก service ไปเป็นภาค manufacturing
ครับ
อ่าก็ควรจะต้องไปยาว ยาวหมายความว่ายาวผมหกเดือนนะครับ อีกบอกว่ายาวผมว่ายาวมากผมผมจะพยายามไม่วิเคราะห์เป็นแบบปีๆนะครับพอวิเคราะห์ปีๆเนี่ยยังไงก็ยังไงก็ผมไม่มีผมไม่ลึกซึ้งขนาดนั้น
อืม ครับ
นะครับไม่ได้ดูไกลขนาดนั้นสายตามันสั้น
อืม โลกมันเปลี่ยนไวครับ
<laughs> นี่ไงคือถ้าเป็นเมื่อก่อนนะ สมัยก่อนนะผมว่าผมจะวิเคราะห์ยาวขึ้นแต่ตอนนี้คือว่าคุณอย่าไปวิเคราะห์ยาวเลยยังไงก็ผิด โอกาสผิดสูง
อืม
นะครับ ผิดสูงหมายความว่าคุณบอกวิเคราะห์กันหนึ่งปีข้างหน้า นะครับพอเกิดตรงนั้นจริงแล้วเนี่ยเกิดไม่เกิดไม่รู้เพราะคนลืมหมดแล้วไง นะครับผมก็วัดกันตรงนี้เลยว่าสามหกเดือนข้างหน้าเนี่ยผมมองว่า
อืมจริง
ทั้งแต่ว่าที่จะมาแรกๆจะเป็นเรื่องของสเปซ
อืม
นะครับก็คืออะไรก็คือโรงกลั่นปิโตร
ครับ
นะครับแต่ว่ามันติดอะไร มันติดเรื่องสิบสองสิงหา ก็คือวันที่จีนกับอเมริกาจะคุยกันดีลกันเนี่ย
สิบสองสิงหา อ๋อครับ
อ่านะครับจบดีลตรงนี้เมื่อไหร่ด้วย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 เท่าไหร่ก็แล้วแต่หรือว่าจะเลื่อนอะไรก็แล้วแต่เนี่ย นะครับคือหมายความว่ามันโดนอั้นตรงนั้นอ่ะ นับข้ามไปป้าผมก็เลยบอกว่าหลังสิบแปดเนี่ยผมคิดว่าหุ้น หุ้นน่าจะขึ้น นับจาก จี ดี พี ด้วยจากว่าจบดีลของ ของของจีนด้วย นะครับพอจบดีลของจีนปั๊บเนี่ย จะมาด้วยทรงไหนก็แล้วแต่เท่ากับปัจจุบันก็แล้วแต่หรือว่าโอเคได้ดีก็แล้วแต่ผมผมว่าเลื่อน <laughs> ยังไงก็คงคานกันไปคานกันมาอยู่อย่างนี้แหละ นะครับที่คานกันไปคานมาคือว่าจีนก็มีไพ่เหนือกว่าก็คือมี แร่หายากอยู่ คุณไม่อยากได้ก็ไม่เป็นไร <laughs> เราอย่ามองเนี้ยใช่ไหมนี่ก็แลกกันไปแลกกันมา ผมคิดว่าเลื่อน เลื่อนปุ๊บก็คือข่าวดีนะผมว่านะมันก็ทำให้ ทำให้ปิโตก็มาตอนนี้คุณก็สะสมไป โรงกลั่นปิโตหรือจะสายตรงเลยก็คือน้ำมันเพียว ถ่านหินด้วย ใช่ไหม ถ่านหินด้วย นะครับหรือจะเป็น ถ้าถ้าแบบ องค์ครบองค์ประกอบครบนะมันคือปูนซีเมนต์ไทย
อืม
อ่าเพราะอะไรมันจะมีทั้งอะไรมันจะมีทั้งวัสดุก่อสร้างด้วยใช่ไหมในจีนด้วย
ครับ
ใช่ไหมแล้วมีปิโตรเคมีด้วย ใช่ไหม แล้วก็มีเรื่องของ ตัว เอส ซี จี พี นะ
อืมแพคเกจจิ้ง
ที่มีบริษัทลูกของเขา
ครับ
มันได้ครบหมดเลยไงงั้นผมเลยบอกว่าถ้าเลือกระหว่าง จี ซี ไอ วี แอล เนี่ยที่เป็นสายของปิโตปิโตของจีนเนี่ย ผมว่าปูนปูนซีเมนต์ไทยเนี่ยจะขึ้นได้ดีกว่า ขึ้นมาเยอะแล้วนะคือถ้าแบบใครเล่นโซนล่างก็ต้องเป็นปิโต จี ซี ไอ วี แอล นะครับใครเป็นหุ้นที่แบบแข็งแรงหน่อยก็คือปูนซีเมนต์ไทยผมว่าหุ้นปูนซีเมนต์ไทยคือหุ้น turnaround stock นะครับ เฮ้ยไปไปบอกบอกเขา turnaround stock ก็แย่เลยคือหุ้นที่แบบว่ากำไรน้อยสุดกำไรมากแล้วกัน นะเขาไม่ได้แย่ถึงขนาดที่ขาดทุนนะอาจจะมีบางบางบางไตรมาสขาดทุน นั้นถ้าเล่น story ของต่างประเทศเนี่ยไปชุดนี้เลย นะครับเมื่อไหร่ลงมาสะสมเมื่อไหร่ลงมาสะสมเพราะอะไรมันจะไปขึ้นหลังที่ดีลของ ของจีนจบซึ่งก็คือสัปดาห์หน้า
อเมริกาจีน
ซึ่งก็คือสัปดาห์หน้าเพราะสัปดาห์นี้มันจะหยุดสี่วันใช่ไหมสัปดาห์หน้าหรือคนที่แบบคือต้องซื้อดักก่อนภายในสัปดาห์หน้า นะครับแล้วพอจบกันปั๊บคุณก็มันก็ดีขึ้นไป นะครับแต่ถ้าเป็นเกี่ยวข้องกับเศรษฐกิจในประเทศ นะครับผมก็ยังคอแบงก์อยู่ นะครับผมยังคิดว่ากลุ่มแบงก์เนี่ยจะขึ้นตามเศรษฐกิจไทย เมื่อกี้ที่อธิบายไปยังขึ้นแล้วยังขึ้นอีก นะครับแต่ว่าจะช้าแล้ว คือจะไปได้เรื่อยๆนะครับแต่ว่าคนก็จะไฮไลท์ไปที่ เค ที บี กับ บี บี แอล ใช่ไหมเพราะเรื่องของการบินไทย นะครับประมาณการกันไปก็สิบบาทนี่ก็ถึงกันหมดแล้ว <laughs> นะครับงั้นผมว่า เค ที บี กับ บี บี แอล ก็จะมี story การบินไทยด้วยแล้วก็ จี ดี พี ที่ประกาศวันที่สิบแปดเนี่ย ผมก็เชื่อว่ากลุ่มแบงก์จะดีขึ้น แล้วก็เงินปันผล ยังไม่ประกาศแต่ เค ที บี อาจจะไม่เกี่ยวข้องเงินปันผล นะ เอส ซี บี K-Bank ก็อาจจะมีส่วนร่วมด้วย ถ้าใครดักใครเล่นสายหุ้นที่ ขึ้นมาเยอะแล้ว นะครับก็อาจจะเป็นกลุ่มแบงก์ไป นะครับถ้าใครเล่นสายที่คิดว่า ถ้าเกี่ยวข้องกับ เศรษฐกิจในประเทศเนี่ย นะผมยัง หาหุ้นที่แบบชัดๆไม่ได้ แต่จะชอบนิคมอุตสาหกรรมก็ไม่ค่อยเต็มปากเต็มคำ ใช่ไหมก็คือตัวเลขภาคการผลิตมาตัวเลขการลงทุนมานะครับอันถ้าเกิดจะเลือกก็คือน่าคือถ้า ไอ้กลุ่มในประเทศเนี่ย ผมคิดว่าอาจจะยังยังยังแบบขึ้นได้ช้ากว่าหรือน้ำหนักมันอาจจะไม่เยอะ เพราะผมเชื่อว่าจีนมันจะมาก่อน <laughs> ไอ้แก๊ง commodity เมื่อกี้มันจะมาก่อนแต่ว่าพวก พวก แบงก์นิคมอุตสาหกรรม นะครับก็จะ ดูน่าสนใจ นะครับหรืออีกกลุ่มหนึ่งนะก็คือกลุ่มชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์แต่ไปเน้นที่รถยนต์ <laughs> นะอาจจะต่างกับชาวบ้านเขาหน่อยผมเชื่อรถยนต์ turnaround ของโลกนะฮะ นะก็อาจจะเป็น เค ซี อี นะครับน่าจะจะขึ้นได้ดีได้ดีได้ดีกว่าเดลต้า นะครับพอเดลต้านั้นเป็นเป็น อาจจะผมอธิบายเมื่อสักครู่แล้วผมมองว่า อะไรที่เกี่ยวข้องกับพวก tech ในอเมริกาเนี่ยมันอาจจะมันอาจจะดู ความสนใจอาจจะดูน้อยกว่าไอ้ตัวที่แย่อยู่คือรถยนต์
น้อยลง อืม
คือรถยนต์ นะครับนั่นก็เป็นแนวคิดที่ พยายามอธิบายในเดือนนี้ครับ
อ่าคุณบอลบอกว่าแล้วฝั่งของกลุ่มอสังหา นะครับน่าเก็บไหมฮะ
ครับ คือ <coughs> ความจริงแล้วเนี่ยถ้าเป็นแนวแนวเดิมของ Momentum Investor นะ กลุ่มแบงก์กลุ่มแรกคือกลุ่มแบงก์จากแต่ว่าถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเศรษฐกิจเริ่มมาดี นะครับกลุ่มอสังหาริมทรัพย์จะมานะครับ แต่มาเมื่อไหร่ มาไตรมาสสี่ครับ แต่ครับว่าถ้าคุณเมื่อกี้ที่ผมอธิบายล้อกับแบงก์ชาติ นะแสดงว่าคุณจะต้องซื้อ คุณควรจะซื้ออสังหาริมทรัพย์รอบใหญ่ นะครับเปลี่ยนจากแบงก์มาเป็นอสังหาเนี่ย ผมมองว่านี่คือผมมองว่าเป็นเดือนมกราคมกุมภาพันธ์ปีหน้า หรือธันวา ปีนี้ นะครับตามรูปภาพเมื่อสักครู่เนี้ย นะครับของแบงก์ชาติเลยนะนะครับก็คือว่าเมื่อไหร่ก็ตามเศรษฐกิจต่ำที่สุดเนี่ยอสังหาจะเริ่มมาเพราะอะไรเงินปันผลสูง <laughs> ใช่ไหมก็มันก็ logic เดียวกับแบงก์แหละ นะครับนั้นใครที่ติดอยู่อสังหาริมทรัพย์อยู่ที่อยู่อาศัยโดยเฉพาะคนก็บอกว่าถ้าซื้อที่อยู่อาศัยต้องเป็นที่อยู่เป็น tier บน ลูกค้า segment บน นะครับสิริ เอส ซี เอส นะครับอย่างเงี้ยจะจะแข็งแรงกว่าแต่ว่าขอไปซื้อปลายปีต้นปีหน้าถ้าไม่อยู่ถือ ถ้าจะซื้อเพิ่มก็รอตรงรอตรงนั้นครับ
ครั้งแรกของการเปิดเผยเรื่องราวของตำนานที่ยังมีชีวิตที่ผ่านวิกฤตมานับครั้งไม่ถ้วนด้วยความมุ่งมั่น ความหวังและการไม่ยอมแพ้ The Crisis Teller หนังสือที่จะจุดไฟและเติมแรงบันดาลใจด้วยปรัชญาของชายเดินดินที่จะทำให้เราทุกคนเชื่อว่าชีวิตที่ล้มได้ก็ลุกขึ้นมาได้เช่นกัน
เหมาะกับทุกๆคนที่อยากจะหาประสบการณ์ชีวิตของใครสักคนที่ล้มและแล้วก็วิธีที่จะลุกขึ้นมาได้ยังไงแล้วระหว่างที่ล้มเนี่ยจะทำยังไง
สั่งซื้อหนังสือ The Crisis Teller ตามลิงก์ในแคปชั่นได้แล้วตั้งแต่วันนี้